ปืนกระบอกนี้สวยดูดีเลยนะเนี่ยงานละเมียด
แหม่คุณลูกค้าช่างตาถึงนั่นน่ะ.38
<laughs>
บาเลต้างานปราณีตจากรัสเซียเลยนะครับ ราคาก็เบาๆกระบอกละ 20,000 เท่านั้น โอ้อย่าหันปืนมาทางคนสิครับมันอันตรายนั่น
ทีนี้ปืนกระบอกนี้ก็ฟรีแล้วสินะ <laughs> กูไปละ <laughs> หน้านี้
ส่วนชุดเกราะตัวนี้ราคาเพียง 35,000 บาท
แต่ชุดเกราะมันป้องกันหัวไม่ได้หรอกนะ <laughs> ไอ้โง่ อะไรกันกระสุนมันหยุดกลางอากาศได้ยังไงกันนั่นน่ะเอ๋
เฮ้ย แว่นตาหยุดเวลานี่ 150,000 บาท
<laughs> น่าสนุกดีนี่ <laughs> ฉันชักอยากจะรู้แล้วล่ะสิว่าแกจะหยุดดาบเล่มนี้ได้หรือเปล่าล่ะ
เครื่องสร้างภาพลวงตาอันนี้ 300,000
อ้าวเฮ้ย น้อยตายยากตายเย็นนักนะมึงเนี่ย ตายตาย